เพราะมึงคนเดียวไอ้น้ำชา คนอื่นเลย ลำบากกันไปหมดเลย
อย่าคุณมาลสี
มึงอย่าอยู่เลย
อย่า น้ำชา น้ำชา น้ำชา
เอาไปครับไปคุยกันที่โรงพักดีกว่านะครับไป
โอ้ยสภาพพวกเราแบบนี้จะไม่พาไปโรงพยาบาลก่อนเหรอครับจ่า
ไม่เป็นไรที่สน.มีทิงเจอให้
ฮะ ที่โรงพักมีทิงเจอแผลขนาดเนี้ยทาทิงเจอแล้วมันจะหายได้ไงเรา นี่ไอ้รุดไอ้แพรวมึงสองคนเนี่ยเราเกือบจะได้เป็นเศรษฐีแล้วดูที่เด็กมาติดคุกตอนแก่
ไปคุยกันที่โรงพักนะ
คุยที่นี่ได้ไหมคะไม่เอาอ่ะไม่ไปอ่ะไม่ไปไม่อยากติดคุก
เชิญโรงพักดีกว่าครับไป
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ โชคดีนะครับที่กระสุนไม่โดนหัวใจ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับ งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมรู้เรื่องคุณกับน้ำชาแล้วครับ
อ๋อ คุณ
มาวินครับ
มาวิน ว่าแต่ คุณมาวินรู้เรื่องเราสองคนได้ยังไงครับ
พอดีมีคนเล่าให้ฟังครับ
อย่าบอกนะว่าไอ
ไม่ต้องขอบใจคุณหรอกเพื่อน ว่าแต่คุณมาวินครับ มันเป็นเรื่องของเขาสองคนนะฮะเราว่าเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ
จะไปไหนกันนะครับ
ถ้าเป็นลืมนะฮะ
อ๋อ งั้น ตามสบายดีกว่าครับ
ครับ
เชิญฮะคุณมาวิน
เดี๋ยวก่อนครับ จริงๆผมต้องขอบคุณคุณมาวินมากนะครับ ที่ ดูแลน้ำชาเป็นอย่างดีเลย ถ้าไม่ได้คุณมาวินน่าจะแย่กว่านี้ครับ
สบายครับ แต่ผมอยากรู้อะครับว่า คุณไปช่วยน้ำชาทันได้ยังไงครับ
จริงต้อง ขอบคุณเพื่อนผมนะครับ ถ้าไม่ได้เพื่อนผมก็แย่เลย อีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณ ยามาฮ่านะครับ ถ้าไม่ได้ Yamaha Fazzio Hybrid เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะบิดมาไม่ทัน แรงด้วยครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ลมตีปากหมดเลยครับ ยังไม่ไปเหรอฮะ
ผมฟังเพลินๆนะครับว่ามันอยากรู้ว่าดียังไง
ครับ
ไปเถอะคุณมาวิน
ไปแล้วฮะ
ครับ
ผมขอลาคุณ
ไม่ต้องครับ ให้ผมจัดการเองเดี๋ยวครับ
ไปเชิญหน่อยครับคุณมาวินครับ
ได้ครับผม ตัวท็อปครับ
ถึงเวลาที่เราจะได้จูบกันสักทีนะครับ ฟื้นได้แล้วครับ
โอ้ย ค่ะ
นอนต่ออีกสักหน่อยไหมครับ
ค่ะ โอ้ย โอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะ
ฟื้นเลยก็ได้ครับ